ครับกับผม Pee.Mejeidee นะครับ และนี่คือเกม DisneySpeedstorm นะครับผมโมเย ก็เป็นเกมที่รวมเหล่าตัวละครใน Disney World นะครับ มาโลดแล่นเป็นนักแข่งรถกันเลยนะครับผมซึ่งเกมเกมนี้นะครับ ลงแพลตฟอร์มให้กับทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ ทั้งมือถือก็ดีนะครับผม พี ซี และอ่า PlayStation นะครับผมลงให้ทุกแพลตฟอร์ม และทุกแพลตฟอร์มสามารถที่จะมาแข่งรวมกันได้นะครับผมในช่องทางนี้ โอเค เดี๋ยวเรา อ่าลืมบอกไปเกมนี้รองรับภาษาไทยนะ อย่างที่เห็นเลยนะครับผมจริงๆมันก็รองรับภาษาไทยตั้งแต่อยู่ในมือถือแล้ว แต่ผมไปดูใน Play Store ยังดาวน์โหลดไม่ได้นะ อืม ยัง น่าจะรอสักพักหนึ่งก่อนมั้งถึงจะดาวน์โหลดได้ แต่อันนี้ผมมาเล่นในอ่าคอม พี ซี นะครับผม แล้วที่นี่เราก็ต้องนึกถึง มิกกี้เมาส์นั่นเองครับผม เราก็จะไปจอยเล่นกับคนอื่นๆกันนะครับผม ห้องนะครับ ห้องก็จะเป็นห้องคลาสสิกนะครับ ที่จะอ่า random นะครับ ผมเข้ามาเล่นแบบด่วนเลยนะฮะ
Mouse is in the house.
นี่ครับผม ตัวละครอะไรนะ
Count us down.
Toy Story ก็มา นี่อันนี้จำชื่อเรื่องไม่ได้วะ
Here I go.
สกูปปี้ใช่ป่าวะ
No pressure.
ผมจำชื่อไม่ได้ ขออภัย
I won't go easy on any of you.
วิธีการเล่นนะครับผมก็คือบังคับนั่นเองครับผม แล้วก็เก็บไอเทม แล้วก็จู่โจมคนอื่นได้นะครับผม คล้ายๆกับ Gogo Kart นะครับของฝั่ง Nintendo นะ ออกตัวปื้อออกตัวแรง ออกตัวแรง จริงๆมันจะในแต่ละฉากมันจะเป็นอย่างฉากฉากเล่นการฉากนี้นะครับ ก็จะ เป็นฉากของเกม Toy Story นะครับ เราใช้ไอเทมกันเลย นี่พุ่งเข้าไป แล้วแต่ละฉากนะครับก็จะมีเพลงใน Walt Disney นะครับผม แต่นี้ที่ไม่ได้ยินเสียงเพลงนี้คือผมปิดเพลงลงไปแล้วนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยว <laughs> ที่ ใช้ไอเทมพุ่งไป เอ้ย ตอนนี้เราอยู่อันดับที่ห้าใช่ไหม รถนี่มันกระโดดได้นะ นี่ อ่า ได้ไอเทมจู่โจมมาแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ปึ้ม โดนไหม โดน เดี๋ยวเต็มเก็บไอเทมฟ้าบไอเทมจู่โจมมาแล้ว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเล็งก่อน เล็งก่อน เล็งก่อน พูดยิงเข้าไป ยิงไม่โดน ไม่โดนครับ ได้ เทอร์โบ โอ้ยเราอยู่อันดับท้ายสุดเลยเนี่ย ในนี้ก็จะมีทั้งไอเทมจู่โจมนะครับ แล้วก็มีกับดัก แล้วก็เป็นไอเทมป้องกันตัวเองนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โหลเลยอะ <laughs> ที่โหล ตัวละครอย่างที่บอกนะครับ สามารถอัปเดตได้นะครับ อย่างโดนัลด์ดักตัวนี้นะฮะเราก็อัปเดต ความสามารถของเขานะครับ ผมความเร็วความควบคุมต่างๆนะครับ ก็จะมีมากขึ้นนะครับผม อ่ะแต่ว่าไอ้พวกนี้เราไม่ได้อัปเดตได้ทันทีนะ เราต้องไปแข่งทัวร์นาเมนต์ต่างๆนะครับผมเพื่อสะสมความสามารถนะครับของตัวละคร ของเรา
Raw diggity dog!
ก็จะมีทั้งตั้งแต่ Little Mermaid นะครับ อันนี้เราต้องไปอ่าอย่างเช่นอ่าเขาเรียกใครวะ ไอ เรื่อง โฉมงามกับเจ้าชายอสูร <laughs> ผมจำชื่อตัวละครไม่ได้เลยสักตัว ขออภัย <laughs> จะจำแต่ตัวมินนี่นะครับเก่าๆนี่นะฮะ แต่ถามว่าเคยดูไหมเคยดูนะครับแต่บัซไลท์เยียร์นะฮะผม อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เอลซ่าก็มานะ แต่อยากจะเปิดตัวละครเอลซ่ามากเลยอะ ผมชอบฉาก ตัวอาของเอลซ่ามากเลยนะ มันจะมีเพลง sound ของเอลซ่า ระหว่างการเล่นนะฮะ แต่อันนี้ต้องขออภัยจริงๆ เราไม่สามารถเปิดเพลงได้นะ กลัวโดนลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์แรงมาก เขาโอลิมปัสนะครับผม น่าจะเป็นฉาก
Line real soon. This is gonna be a great race.
I win, we share, we all go home happy.
เรื่องนี้ผมไม่เคยดู
What do you say?
Here goes nothing.
ที่เป็นเทพเจ้าใน
Finish line, here I come.
กรีกใช่ไหม
So
นี่อลาดิน อันนี้เรื่อง
Playtime is over.
จำไม่ได้ชื่อไม่ได้ ถ้าเปิดเพลงแล้วเล่นไปด้วยมันจะสนุกมากเลย เป็นเพลงของวอลต์ดิสนีย์ในฉากแต่ละฉากนะครับผม อือแซง เปิดไอเทมได้ เป็นไอเทมป้องกันนะครับผม มันกระโดด <laughs> ฮุบ ฮุบเร่งไป เก็บไอเทมได้ครับผม เป็นไอเทมโจมตี ไอเทมโจมตี เรียบร้อย ฮะผมจัดไปแล้วหนึ่ง อืมตัดหน้าครับ ผมขอตัดหน้าก่อน ตอนนี้เราอยู่อันดับที่สามแล้วนะ อุ้ย ดัน โจมตีโดนไหม เหมือนจะไม่โดน เอ้า โดนลูกไฟ ไอ้นั่นได้เทมลูกไฟไป ลูกไฟมันจะเป็นรถทำให้รถวิ่งเร็วขึ้น แล้วก็ชนคนอื่น แล้วก็จะเราจะกระเด็นแบบนี้
You got it.
ตกอันดับเลยอ่ะ อันดับตกมาแล้วอ่ะ คนอื่นเขาเก่งอ่ะ โดน ฮ่าฮ่า ไอเทม barrier ยิงตอนยิงตอนนี้ไม่ถึง สามารถยิงหันหลังยิงได้นะ ยิงไปข้างหลังก็ได้นะครับผม ไอเทมโจมตีเนี่ย ปุ๊บยิงไม่โดน อันดับที่ห้าครับผม โอเคครับลองอีกฉากกันนึงดีกว่าครับผมกับเกมฉากฉากนี้นะครับเป็นฉากอะไรจากอนิเมะแอนิเมชันเรื่องอะไรผมไม่แน่ใจ เอ้ย ไอเทมโจมตีมาโดน ข้างหน้าอะไรไม่รู้แต่เห็นแดงๆน่ากลัวไม่เข้าไปใกล้หรอก อุ๊ย มีกับดักเยอะไปหมดเลยตรงนี้ระวังนะครับผม มีกับดักด้วยที่นี่ โอ้โหเอียงเอียงเอียง ตอนนี้เราใส่บาเรียอยู่นะฮะ ใครตามหลังมาอุ้ยแซงไปก่อนแล้วนะ ตอนนี้อยู่อันดับที่สองอ้าตกแล้วครับอันดับขึ้นราวปึ๊บขึ้นราวสะพานมันจะ แล้วก็กระโดดไปอีกราวหนึ่งอ้ายไม่พลาพลาดเฉยเลยอันดับหนึ่งอยู่ไหนวะใส่บาเรียก่อน โอ้ยมันแซงเรา สงสัยเราจะอัปเดตยังไม่พอนะครับระวังตก <laughs>
Oh, no.
อ้ายโดนแย่งไอเทม ตรงนี้เป็นทางแยกนะ เราต้องรอ ข้างหน้ายิงโดน แล้วก็เร่งความเร็วไป ของเขาอ่ะเร็วกว่าเรานะ จริงๆแล้วอ่ะ แต่เราต้องใช้ทักษะสูงกว่าเขานิดนึง โอ้โห สุดยอดอย่างนี้ อ้าชนกำแพง อ้ายเราชนขอบหน่อยนึง อุ๊ย นั่นเขาจะแซง ไม่ใช่จะแซง แซงแล้ว มันมีบาเรีย ยิงไม่โดน อันดับสามครับผม ก็ยังดี
I'll do better next time.
เขาน่าจะอัปเกรดเยอะกว่าเรา เอ้า เซิร์ฟเวอร์หลุด <laughs> เน็ตกูไม่ดีหรือไง เอาละครับผมถ้าใครชอบคลิปคลิปนี้หรือชอบอยากเล่นเกมเกมนี้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีกันแล้วนะครับผมใน Steam และก็ <laughs> Store นะครับผม ส่วน PlayStation ห้า ฟรีหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมไม่มี PlayStation ห้า นะ โอเค ถ้าใครชอบถูกใจก็กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม แล้วก็ใครสนับสนุนช่องเราที่ คิว อาร์ Code ด้านนี้ได้เลยนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ ไปละ บ๊ายบายแฮ